ขอพยาบาลที่สนามแปดครับ
สวย ไป
แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบสี่ สนามที่ห้า
ช้าช้าช้าชัวร์
ทีมเสฉวน คุณตาลคุณชี พบกับทีมแพนกวิน คุณก๊อฟคุณภูมิ ลงแข่งขันในสนามที่ห้า แมตช์ที่ห้าร้อยสี่สิบสอง ห้าร้อยยี่สิบสี่ ทีมเสฉวนคุณตาลคุณชี พบกับทีมแพนกวิน คุณก๊อฟคุณภูมิ ลงแข่งขันในสนามที่ห้า กรรมการคุณคมกฤษ ในประเภทเดี่ยวมือเอ็มนะครับตอนนี้ผลคะแนนรวมออกหมดแล้วนะครับ ขอให้นักกีฬาตรวจสอบผลคะแนนของท่านเลยนะครับ นักกีฬาเดี่ยวมือเอ็มนะครับ นักกีฬาเดี่ยวมือเอ็มตอนนี้ผลคะแนนออกครบหมดแล้วนะครับ ขอให้ท่านตรวจสอบผลคะแนนของท่านตอนนี้ด่วนเลยนะครับ เราให้เวลาตรวจสอบ ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ หลังจาก สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเราจะไม่รับการแก้ผลคะแนนใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อสิทธิประโยชน์ของท่านนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอให้นักกีฬาเดี่ยวมือเอ็มทุกท่านนะครับ ให้รีบตรวจสอบผลคะแนนของท่านด้วยนะครับ
ลอยน่ากลัว
แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบห้าสนามที่สาม ทีมเลโอแมนที คุณหนึ่งคุณเบล พบกับทีมอิคคิวซังบายอิคคิว คุณตาต้าคุณตุ๊กติ๊ก ลงแข่งขันในสนามที่สาม แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบห้า ทีมเลโอแมนที คุณหนึ่งคุณเบล
ไป
พบกับทีมอิคคิวซังบายอิคคิว คุณตาต้าคุณตุ๊กติ๊ก
จบแล้ว
ลงแข่งขันในสนามที่สามกรรมการคุณเอเอ ในสนามถัดไปนะครับให้มา standby รอที่สนามเก้าเลยนะครับ ทีมเอาทีคุณเฮงคุณเอ็กนะครับ และทีมที่คิวแชมป์นะครับคุณทีคุณทีนะครับ ขอให้มา standby รอ ครับที่สนามที่เก้า ขอให้ทีมที่ชิงแชมป์นะครับคุณพีคุณพีนะครับให้ standby รอที่คอร์ตเก้าคอร์ตเก้านะครับ ขอเชิญกรรมการคุณเอ
ตอนนี้เราแบบที่หนึ่งเท่ากัน ตอนนี้เราตอนนี้ มันอยู่ที่แต้มลูกเล่น ใช่ ใช่ ไม่ไม่คู่อื่นไม่มีผลแล้วตอนนี้มีแค่ที่หนึ่งที่สอง
อื่นเราใส่ ว่าเราชนะคู่
เราชนะ เขาชนะเนี่ย
แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบหกสนามที่สิบห้า ทีมอีคิวซัง คุณพีตี้คุณคิง พบกับทีมอินฟินิตี้ คุณทามคุณอ้อม ลงแข่งขันในสนามที่สิบห้า แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบหก ทีมอีคิวซัง คุณปีตี้คุณคิง พบกับทีมอินฟินิตี้ คุณทามคุณอ้อม ลงแข่งขันในสนามที่สิบห้า กรรมการคุณก้อย
สวยไป โอ้ โลดสักหน่อยแล้วแก ยกลิ้นไปมา หน้าคอมมานี่ผมอยู่แล้ว
นี้เวลา ผมป้าไประยองใช้บทเรียนการเปิดเสิร์ฟดีมากเปิดเสิร์ฟดีขึ้นมาก ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับระวังหมดนะครับ เดี๋ยวครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ เข้าทั้งคู่
กอแปดกอแปด
สวย
ตกลงจะต้องเคลียร์
วันตก วันตก ระวัง สวย
ไม่ได้ขายเฉย มันไม่มีขาย ชื่อคนอยู่แม่ก็สวยเหรอ มีอย่างนี้ด้วย มันมีชื่ออยู่ข้างหลัง เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อม้วนก่อนหน้านี้แล้วแบบคนไม่มาเอา
ยืนไม่ถูก ยืนไม่ถูกก็ยืนให้ก็ได้เนาะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ยืนไม่ถูกไม่เป็นไรยืนเถอะ ยืนไปเถอะ
ไม่มันมี
แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดสนามที่สอง ทีมตีเมามัน เอ็กซ์ เอ็ม ยอดนัมเบอร์วัน แม่เจี๊ยบคุณอาควา พบกับทีมแรบบิท คุณออฟคุณก้อย ลงแข่งขันในสนามที่สอง แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทีมตีเมามัน เอ็กซ์ เอ็ม ยอดนัมเบอร์วัน แม่เจี๊ยบคุณอาควา พบกับทีมแรบบิทคุณออฟคุณก้อย ลงแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการคุณแคมป์ แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบแปดสนามที่แปด ทีมเฉิดฉาย คุณจำเริญคุณไพรัตน์ พบกับทีมโลมือคุมคุณกำเนิด คุณเซินคุณเฟิร์ส ลงแข่งขันในสนามที่แปด แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบแปด ทีมเฉิดฉาย คุณจำเริญคุณไพรัตน์ พบกับทีมโลมือคุมคุณกำเนิดคุณเซินคุณเฟิร์ส ลงแข่งขันในสนามที่แปดกรรมการคุณบอย
เราแต่ละสองเมตร
เขาต้องตี
ปีของเรา แต้มอยู่ แต้มอยู่
มีอะไร
ตีแบบนี้
ในสนามไลฟ์สดคอร์ตที่หนึ่งนะครับ ทีม เอส บี ยู ที คุณปิ๊กคุณบู พบกับทีมอีทบินแคมป์ คุณเฮงคุณฟิวเจอร์ ลงแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
สารแบบ
สนามไลฟ์สดคอร์ตที่หนึ่ง ระหว่างทีม เอส บี ยู ที คุณปิ๊กคุณบู พบกับทีมอีทบินแคมป์ คุณเฮงคุณฟิวเจอร์ ลงแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
แล้วเขาพูด
แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า สนามที่สิบเอ็ด ทีมทีทันเดอร์ คุณตาร์คคุณเบส พบกับทีมทีแบ็ค คุณก้องคุณพี ลงแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ด แมตช์ที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า ทีมทีทันเดอร์ คุณตาร์คคุณเบส พบกับทีมทีแบ็ค คุณก้องคุณพี ลงแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ด กรรมการคุณอาทิตย์ แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบสนามที่หก ประเภทคู่มือทีมทีบวกรอบแบ่งกลุ่ม ทีมแอดเรสคุณว ว่านคุณนก พบกับทีม เอส ที ยู ที คุณโต้คุณน็อต ลงแข่งขันในสนามที่หก แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบ ทีมแอดเรสคุณว่านคุณนก พบกับทีม เอส ที ยู ที คุณโต้คุณน็อต ลงแข่งขันในสนามที่หก กรรมการคุณสัน แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบสามสนามที่เจ็ด ทีมแอลกอฮอลิซึม คุณอูคุณปอง พบกับทีมลัคกี้พูแบดมินตัน คุณเซียงคุณแวว ลงแข่งขันในสนามที่เจ็ด แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบสาม แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบสามทีมแอลกอฮอลิซึม คุณอูคุณปอง พบกับทีมลัคกี้พูแบดมินตัน คุณเซียงคุณแวว ลงแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการคุณปิติ แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบห้าสนามที่สิบสาม แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบห้าสนามที่สิบสาม ทีมปาวทีม คุณแว คุณแย พบกับทีมอิสระคุณวูดดี้คุณคุณ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสาม แมตช์ที่ห้าร้อยสามสิบห้า ปาวทีม คุณแว คุณแย พบกับทีมอิสระคุณวูดดี้คุณคุณ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสาม ปาวทีม แวนแยม on court thirteen กรรมการคุณไมตรี นักกีฬาที่ทีมแชมป์นะครับคุณบีคุณพีมาหรือยังครับคุณบีคุณพี
ไม่ไปก็มา รู้อยู่ได้ก็ได้ หาดูใจ
ทีมนี่ทีมแคมป์ครับคุณทีคุณทีพีนะครับ ที พี ทีพีมาด้วยเลย ทีมนี่ทีมแคมป์นะครับขอเชิญให้มา standby ที่คอร์ตเก้าตอนนี้เลยนะครับ
แข่งแต้ม